หนึ่งสองสามสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่นะครับวันนี้ผมพาเพื่อนๆทุกท่านนะครับและผู้ชมทุกท่านนะครับมาอยู่ในบริเวณบ้านเพื่อนผมเองนะครับเรื่องเรื่องเรื่องอ่ะมันเกิดจากอะไรเหตุการณ์เนี้ยที่เราจะทำวันนี้มันเกิดจากเหตุการณ์อะไรแต่เล่ากันสิ
วันนั้นเราไปเที่ยววัดบางระจัน
อืม
วัดเนี่ยเขาเรียกวัดโพธิ์เก้าต้นอ่า
โหเก้าต้น
อ่าแต่ว่าอยู่ค่ายบางระจัน แล้วอะไรป่ะเราไปเจอขนมอยู่ตัวหนึ่งจริงๆมันมีขนมหลายตัวเลยแต่ขนมตัวนี้เราอยากลองทำดูมากเพราะว่ามันรู้สึกว่ามันมันมันน่าลองอ่ะก็เลยมาชวนเพื่อนกันว่าลองเดี๋ยวลองทำกันดูไหมโดยที่ว่าไม่มีความรู้เลยนะไม่เป็นเลยนะแต่ว่า
ใช่
เราไง
แต่แต่เกิดมาไม่เคยได้ยินเลย
ไม่เคยได้ยิน
ขนมหีควาย
อ่ากัน
ชื่ออะไรนะ
ขนมหีควาย
ขนมหีควายมันอาจจะเป็นคำหยาบคายนิดนึงนะแต่ว่าจริงแล้วตามตำราที่คนโบราณโบราณเนี่ยทางทางชาวสิงห์บุรีเนี่ยเขาพูดกันมาว่ามันไม่ใช่คำโบราณไม่ใช่คำหยาบคายเพราะสมัยเมื่อก่อนเนี่ยเขาพูดแบบนี้กัน เขาเรียกมึงกูกันเรียกอะไรแบบนี้กันนะครับแล้วนี้คำพวกนี้เขาเรียกทุ่นๆจะไม่มีครับไม่มีผมเหมือนสมัยใหม่นี้นะก็คือพูดง่ายๆว่าก็เลยเราก็เลย อยากลองทำดูวันนี้เราก็เลยมาจัดการส่วนผสมทั้งหมดวันนั้นอะที่เราที่เราได้ยินเขาพูดอะก็คือพูดว่า เอออยากได้มีอะไรที่ส่วนผสมอะไรบ้าง
ใช่
อ่าเขาบอกไส้อะไรบ้างเราก็เลยเอา เอาอ่าความรู้ตรงนั้นอะมาลองดัดแปลงทำดูแล้วเราจะลองดูที่ว่าสิ่งที่เขาบอกมาเนี่ยว่าไส้อันนั้นไส้อันนี้ไส้อันนี้แล้วมันจะรสชาติจะเป็นยังไงนะวันนี้เราก็จะมาดูวิธีขั้นตอนการทำกันนะมันมีอะไรบ้างอะ มีอะไรบ้างทั้งหมดที่เราเราเตรียมมาเนี่ย
มีแป้งข้าวเจ้า กับกับแป้งข้าวเหนียวผสมกัน
อันนี้มัน อันนี้คือเราผสมมาแล้วนี่เราผสมมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือพูดง่ายว่า
ใช่ใช่
เนี่ยเราผสมเรียบร้อยแล้วนะผู้ชมเราผสมเรียบร้อยแล้วคือเราผสมแบบรวมกันในอยู่ในนี้แล้วนะครับคือใช้แป้งสามชนิดสองหรือสาม
สองสอง
สอง
สองชนิดมีแป้งข้าวเหนียวกับแป้งข้าวเจ้าผสมกัน
ใช่
นะครับอ่าแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวมันมันเราใช้มันส้มใช่ไหมเขาเรียกมันส้มไหม
ใช่ใช่มันส้ม
เรียกมันส้มคือมันตัวที่เอาไปทำอ่าขนมไข่นกกระทาเพราะว่าทางพี่ที่ที่เราดูอ่ะร้านพี่เขาจะชื่ออะไรนะ
ควายยิ้ม
ควายยิ้มอ่าร้านพี่ควายยิ้มเนี่ยเขาอะ เออใช้มันบอกใช้มันเราก็จะจำมาแล้วก็ลองมาทำดูแต่เราไม่รู้ว่ารสชาติจะออกมาเป็นยังไงแต่เราขออนุญาตลองดูก่อนตามด้วยกะทินะครับกะทิ
หัวกะทิหัวกะทิ
หัวกะทิอ่าหัวกะทินะครับแล้วก็มีเกลือ
ใช่
เกลือนะครับเกลือผู้ชมเกลือนะครับเกลือแล้วก็ผมใส่ผมเพิ่มพิเศษหน่อยคือใส่ผงฟู ผงฟูไปหน่อยหนึ่งเพราะเพื่อจะให้มันแบบพองฟูและสวยงามผู้ชมแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลนะครับอันนี้ผมใช้น้ำตาลทรายแดงนะเพื่อให้เกิดความหอมนิดนึงครับส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็น คร่าวๆแค่นี้แต่เรายังไม่รู้เลยว่ามันจะทำมาเป็นเหมือนที่เขาทำไหมเพราะว่าเราเราจับใจความว่าเขาแบบนี้มาเราก็เลยเอามาลองทำดูแล้วอยากรู้ว่าสิ่งที่เขาพูดมาเนี่ย เมื่อเราทำแล้วเนี่ยมันจะออกเป็นรูปลักษณ์หน้าตาแบบเขาหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการผสมแป้งและนวดแป้งกันก่อนเพราะว่าขั้นตอนเนี้ย เราต้องนวดทิ้งไว้ก่อน
ใช่
เราต้องนวดทิ้งไว้ก่อนเพื่อจะพักไว้แล้วเราค่อยมาจัดเตรียมเรื่องของเตาในการทอดนะผู้ชมก็เดี๋ยวผมจะส่วนผสมอ่ะอ่าส่วนผสมหมดก็คืออ่ะเดี๋ยวให้เพื่อนใส่ก่อนผมคนนวดเอง ให้เพื่อนๆใส่เออเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับก่อนอื่นผมขอแนะนำเพื่อนๆก่อน เพื่อนๆคนนี้มาจากช่องอะไร
สะเอะแดก Channel ครับผม
เป็นช่องสะเออแดก Channel ชื่อ
ใช่ใช่สะเอะแดก
สะเออสะกดยังไง
สอสระอะ
อ่า
สระเอออ่างออ่างสระอะ
อ่าแล้วก็แดกเลย
แล้วก็แดก
สระเอดอเด็กกอไก่แล้วก็ Channel ภาษาไทยใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่ครับใช่
อ่าก็ฝากฝากผู้ชมทุกท่านได้ติดตามช่องเพื่อนผมด้วยก็พูดง่ายเป็นน้องใหม่ในวงการครับ
ครับผม
ส่วนอีกช่องชื่ออะไรครับ
ตะเวนแดก
ตะเวนแดก
ใช่ตะเวนแดก Channel
ตะเวนแดก อ่าตะเวนแดก Channel นะครับก็เป็นเพื่อนสมัยเรียนมัธยมด้วยกันน้องมัธยมปลายนะครับก็พาเพื่อนไปเที่ยวสิงห์บุรีกันแล้วไปเจอมาแล้วก็อยากลองทำดูอ่ะเดี๋ยวส่วนผสมเพื่อนๆใส่มาเดี๋ยวผมจะนวดเอง
อ่ะหมดใส่เลย
หยิบใส่มาเลยครับ
แป้งก่อนนะครับแป้ง
อันนี้ใส่แป้งเข้าไปก่อนนะผู้ชม อ่าเทไปหมดเลยแล้วตามด้วย มันเลยไหม
มันไว้ที่หลังมันไว้ที่หลัง
อ๋อนี่
นี่
อ่
กู
นี่
า
รู้
เออไม่ธรรมดา
โอ้
ใส่ใส่น้ำตาลก่อนใส่น้ำตาลอ่าน้ำตาลนะ
น้ำตาลอ่ะน้ำตาลก่อน
อืม
ครับน้ำตาล
ครับน้ำตาลแล้วอะไรต่อครับ
ตาลเกลือ
เกลือเกลือ
เค็มแต่ดี
อ่าคลุกเคล้าให้เข้ากัน
เกลือใส่หมดเลยไหมครับ
อืมหมดเลยหมดเลย
อ๋ออันนี้ <laughs> อันนี้เกลือหมดเลยใช่ไหม แล้วก็ต่อตามด้วยเอ่อผงฟูนิดนึงนะครับนี่ใส่หมดเลย แน่ก็คือเราตวงไว้เรียบร้อยแล้วนะ
คลุกเคล้าคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อน
เดี๋ยวผมจะผมจะบอกรายละเอียดส่วนผสม อยู่ใต้คลิปอธิบายใต้คลิปนะครับต้องแต่ผมขออนุญาตลองชิมดูก่อนนะว่ามันรสชาติมันพลาดหรือเปล่าถ้าพลาดเดี๋ยวผมบอกสูตรให้ถ้าไม่พลาดเดี๋ยวผมขอปรับปรุงกันใหม่แต่คลิปนี้เราต้องการเรียวๆต้องการเรียกว่าอะไรให้รู้วิธีการทำกันเลย
ทำลองเลยทำลองเลย
มองกล้อง มองกล้องด้วยครับเพื่อนมองกล้องด้วย
ทำลองเลย
<laughs> เพื่อนผมไม่เคยออกกล้องไง
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
อันนี้ยังเหรอครับ
ผสมก่อน
อ๋อคลุกเคล้าก่อน
คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อน
อ่ะคลุกเคล้าเข้ากันก่อนแล้วคนนี้เลยนะ
อ่า คนเลย
อืม แล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตพาตากล้องดูก่อนตากล้องตากล้องพามาดูผมก็คือคลุกเคล้าให้เข้ากัน
กะทิ ใส่อยู่สามช้อน
สามช้อนนะผมกะเอาเลยนะผมขออนุญาตกะเอาก่อนเนาะ
อ่า
อ่าผมกะเอามาสามช้อนนะอ่าสามช้อนโต๊ะนะประมาณนี้นะ
สามช้อนโต๊ะนะครับประมาณประมาณ
อ่าแล้วก็ทำไงครับคลุกเลย
คลุกเลยครับ
อ่านี่คลุกเลยนะผู้ชม
คลุกให้แป้งเข้ากันแล้วเดี๋ยวเราก็ ใส่มัน
อ๋อ คือพูดง่ายๆนวดไปเลยนะ
ใช่
นี่ผมต้องใช้มือนะครับเพราะว่าการนวดแป้งต้องใช้มือนะผู้ชม แล้วกะทิเนี่ยเราต้องใส่ให้มันยังไงอ่ะใส่ให้มันแบบเหนียวเหนียวนุ่มๆอย่างนี้เลยไหมหรือว่าจะให้ร่วนๆอ๋อให้เป็นร่วนๆแบบนี้เป็นผงร่วนแบบนี้เลยใช่ไหมผู้ชม
ก็ให้ร่วนๆครับ ใช่
แล้วก็บี้ไปอย่างเงี้ยเหรอถ้ามันแห้งๆทำยังไงอ่ะทำไมมันแห้งอะครับ
ผสมน้ำนะผสม
ใส่น้ำไปเลย
ใส่น้ำ
เราใช้น้ำอะไรอ่ะ
น้ำเปล่าน้ำเปล่าน้ำ
น้ำอุ่นครับ
น้ำอุ่นนะนี่
อุ่น
ใช่ใช่น้ำอุ่นก็น้ำเปล่าแหละครับ
ก็คือแต่ที่ใช้กะทิไปเมื่อกี้สามช้อนมันมันมันแห้งมากเลยเนาะมันจะปั้นเป็นตัวไม่ได้นะเนี่ยดูนี่
ใช่ใช่ มันต้องใช้น้ำผสม
เนี่ยเนี่ยถ้าใส่กะทิไปแค่นี้มันก็เป็นแบบนี้นะครับ เพราะเราจะเป็นให้มันเหนียวได้ต้องผสมน้ำเข้าไปเพิ่ม
ใช่ครับ
น้ำที่เรากะเอาใช่ไหม
ใช่ใช่
กะเอาว่าเออมันจะเป็นเมื่อไหร่อย่างเงี้ยนะแล้วค่อยคลุกๆไป
ใช่ ใช่ใช่
แล้วมันนี่เราใส่ตอนไหนอะครับ
ก็เดี๋ยวรอให้แป้งเป็นตัวตัวก่อน
อ๋อนี่ไงเนี่ยพอใส่น้ำแล้วเป็นอย่างนี้เลยนะเริ่มเป็นก้อนแล้วเนี่ย เนี่ย เริ่มเป็นก้อนแล้วผู้ชม อืมเนี่ยเราก็นวดๆอย่างนี้ไปเรื่อยนะ เราใส่มันเลยไหม
น่าจะได้นะเนี่ย
เป็นตัวยังเป็นตัวยัง
เป็นตัวคืออะไรอ่ะ
คือแป้งจับก้อน
ก็เนี่ยมันเป็นประมาณนี้ได้ไหมเนี่ยเนี่ย
ได้แล้ว
อ่า
เนี่ยประมาณนี้ได้ไหม
น่าจะได้แล้ว
อ่าพอได้แล้ว
นะ
อ่า เราใส่มันเลย
มันเราใส่หมดเลยนะเพราะว่าเราชั่งเรียบร้อยแล้ว เราตวงเรียบร้อยประมาณประมาณเท่าไหร่นะมันที่ใช้ประมาณเท่าไหร่สามขีด
สามสามร้อยกรัม
สามร้อยกรัมนะครับแป้งเราใช้ประมาณสามร้อยกรัมเหมือนกันนะครับ อ๋อแล้วเราก็บี้เลยเนาะ
ใช่
บี้นวดนวดอ๋อนวดให้เท่ากัน
นวดเลยคราวนี้ถึงนวดนวดให้เข้ากันเลย
อ๋อคือนวดใช้แรงนวดเลยนะ
ใช่
อ่า
ใช่
นี่ ผมว่าใส่น้ำอีกหน่อยไหม
น่าจะดีนะครับ
เนี่ยเพราะมันร่วนๆนะครับ
เพิ่ม เพิ่มกะทิอีกนิดเพื่อความ
เพื่อนๆว่าไง
อืม
หอม
ใส่ใส่ใส่กะทิใส่กะทิหน่อยเนาะ
กะทิก็ได้
อ่า สูตรเราเราทำเอง
เออทำเองแล้วเราอยากลองไงเราอยากลองเดี๋ยวมัน มันอร่อยเราก็บอกเพื่อนบอกผู้ชมไปนะแต่ตอนนี้ขออนุญาตลองก่อนอุ้ยแต่หอมนะเนี่ย
หอม
หอมนะเนี่ยผู้ชม
หอมจริงๆหอมมากเลย
ผู้ชมหอมมากเลยตอนนี้ อุ้ยหอมจริงนะผู้ชม
เหมือนร้านร้านควายยิ้มมาทำเองอ่ะ
อืมกินด้วยนะผมอยากลองทำกินดูว่าเป็นยังไงนะต้องขออนุญาตฟันร้านฟันยิ้มเอ้ยนี่นะผมว่าน้ำนี่กำลังดีแล้ว
อ๋อ ใกล้ละใกล้ละ
ผมว่ากำลังดีนะเนี่ยความเหนียวผมว่าได้นะ อ๋อ
นวดให้เข้ากันเลย
สองมือเลยโอ้ยเนี่ยผมว่าได้เนี่ย เนี่ยดูดิ เห็นไหมผู้ชม ก็เอาง่ายๆเนี่ยก็นวดอย่างนี้จนกว่าจะได้นี่ก็เดี๋ยวผม
อ่า
ให้ผู้ชมไปดูอีกทีนะกันนะผมจะนวดไงให้มันให้มันสำเร็จก่อนนะเดี๋ยวผู้ชมกลับมาดูด้วยกัน นี่นะ อันนี้ก็ต้องขอขออภัยผู้ชมด้วยนะเพราะว่าเรา ทำกันเองลองกันเองลองผิดลองถูกนะมันอาจจะไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่มันอาจจะมองไม่น่าทานเท่าไหร่นะแต่ว่าอ่าอันนี้เราทานกันเองนะผมจะทานกันเองผมเราอยากลองชิมกันเองไงครับอยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะมันจะเป็นยังไงเราก็จะลองชิมกันเองนะครับ แต่ว่า
อ้าวแล้วถ้าสมมติว่าต่อไปเนี่ยมี คนมาคอมเมนต์เป็นเอกเนี่ยว่าเฮ้ยเป็นเอกลองทำนู่นดินี่ดิ
ได้ได้ได้ถ้าผมเพราะผมหาหาวิธีหาสูตรไปแล้วผมจะมาเอาความรู้นะครับมาถ่ายทอดให้ผู้ชมรับชมกันนะแล้วลองทำอะไรอ่ะผมก็จะเอาลองหาวิธีหาถ้าผมทำเป็นนะหรือว่าผมไปหาผู้รู้นะที่พอจะทำเป็นอ่ะมาถ่ายทอดความรู้ให้แล้ว
เคยเห็นที่บ้านผมเวลานวดแป้งถ้าจะให้แป้งมันเข้ากันต้องจับปลาลงเลย
ใช่ เนี่ยเหรอ
นาน
ไอ้เงี้ยเหรอ
ไอ้เหี้ย
ใช่ใช่
กำมังกู ไม่
อ่ะจริงๆนะ เนี่ยคือการนวด
นึกถึง
นวดนวดไปปลาไปนวดไปปลาไป
นึกถึงสมัยที่เป็นเด็กๆอ่ะเล่นปลาดินน้ำมันเนี่ย
อืม นั่นแหละจะแบ่งแบ่ง
อ๋อ นวดกันมาประมาณสักสิบสิบกว่านาทีนะ ผมว่าเรื่องเรื่องสำคัญที่สุดคือการนวดนะผู้ชม ผมว่าสำคัญที่สุดคือการนวด
ได้ที่ยัง
ผมว่าใกล้แล้วแหละ
ได้แล้วแหละได้ที่นั่งแล้วแหละเมื่อยแล้ว
ผมว่าได้แล้วนะ
ลองลองกำมือแต่ผู้ชมอะ มือผู้ชมแต่ละคนนี่ไม่ใส่ถุงมือนะเดี๋ยวเป็นดราม่านะ
ล้างแล้วล้างแล้ว
เอาล้างแล้วเหรอ
ล้างแล้ว
โอ้ยผมกลัวเป็นดราม่านะไปล้างมือมาก่อนเลยนะผู้ชม
นี่
เสร็จแล้วครับเสร็จแล้ว
ไม่เช็ดไม่ได้ เช็ดไม่ได้ผู้ชมไปล้างมือก่อน
นี่ เขาปั้นอย่างนี้หีควาย
อื้อหือส่องแสง
เฮ้ยได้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 ผู้ชมได้แล้วนี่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 
ส่องแสงส่องแสง
นี่
เฮ้ย
นี่
ใกล้เคียงมาก
ได้แล้ว
ไม่เซตไว้ให้มันเซตตัวสัก
อ๋อ
ยี่สิบนาที
แต่ตอนนี้รู้สึกว่าเราปั้นเนี่ยมัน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 ย้อยตาม มันยังไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ คือต้องให้มันเซตตัว
อ๋อมันเซ็ตตัวก่อน
อ่าเซตตัวสักยี่สิบนาที
นี่นี่คุณไม่ไปไม่ไปสิงห์บุรีคุณรู้ได้ไงเนี่ย
โอ้ผม เรื่องขนมนี่ไม่ต้องห่วง
อ๋อ
จะจะปั้นให้มันเซตตัว
เพราะเมื่อเราเราเราถืออย่างเงี้ยมันมันย้อยลงแสดงว่าตัวมันยังไม่ยังไม่ยังไม่เซ็ตตัว
อืม ยังไม่เสร็จ
ใช่ใช่ใช่
ยังไม่แข็งพอมันอ่อนเกินไปเปล่า
มันจริงๆอ่ะมันต้องแบบว่าเหมือนกับว่าให้ความชื้นมันออกไปอีกนิดนึง
อ๋อพูดง่ายว่าหลังจากนี้
แป้งมันจะอ่าแป้งมันจะไม่ยืด
หลังจากนี้เราก็ต้องทิ้งไว้
ใช่ต้องทิ้งไว้ยี่สิบนาที
ต้องเข้าตู้เย็นไหม
ไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ต้องเข้าตู้เย็น
ทิ้งไว้เลย
แม่ง
อ๋อ
เดี๋ยว
แน่นอนอ่ะขนาดกูไปนั่งคุยกับเขาไอ้ที่มันรู้หมดเลยอะ
อ่ะจริงๆผมไม่ได้ไป
อันนี้คุณไม่ได้ไปไม่ได้เราอะ แล้วคุณรู้ได้ไง
โอ้ผมบ้านผมทำขนมที่ทุกประเภท
ศึกษาจากคลิป
อ๋อ
อ๋อ
ขนมแบบ
อันนี้
<coughs> แบบขนมไทยแบบขนมแบบทิ้งไว้ยี่สิบนาที
คือปล่อยทิ้งเลยเหรอ
เออ
อ๋อไม่ใช่อ๋ออ๋อผมคิดว่าโยนทิ้งเลย
ทำกลมๆหน่อยกลมๆหน่อย เออ
อุ้ยจะหอมมากผู้ชม
ใช่ใช่ใช่สุดยอดเลยอะ
เนี่ยในขณะในขณะที่เรา
ได้
ในขณะที่เราทำอย่างเงี้ยนะผู้ชมเนี่ยเนี่ยมันกลิ่นมันตีขึ้นจมูกแล้วมันหอมมากผู้ชม
รู้เรื่อง อ่าเดี๋ยวเราเก็บไว้ยี่สิบนาทีเดี๋ยวค่อยมา
นี่ก็คือ อ่ะเดี๋ยวผมไปครับไปจัดเตา
ดูวิธีการทอด
ผมไปจัดเตาก่อนเตรียมตัวทอดให้ผู้ชมดูก่อนนะปะผมไปจัดเตาก่อนนะปะ
อ่าครับผม
ผมเห็นนะที่ผมถ่ายคลิปไปอะครับผู้ชม คนขายเขาไม่ได้ถุงมืออะ ผู้ชมก็ไปไปพิมพ์คอมเมนต์ว่าใส่ถุงมือหน่อยก็ดี
อ่า
คือขนมบางอย่างอะต้องเข้าใจว่าผมว่าบางอย่างมันก็ต้องใช้เอ่อมือที่ไม่ต้องใส่ถุงมือก็ได้เพราะสมัยโบราณอะเขาก็จะปั้นแบบนั้นกันนะไม่มีถุงมือมา
ใช่เพราะเดี๋ยวเดี๋ยวลงลงกระทะไปเจอความร้อน
เพราะว่าสมัยก่อนผมว่าเขาก็ไม่มีถุงมือนะ แต่เราถ้าอยู่ที่เรานะครับเราเอาความสะอาดหน่อยก็ได้ครับเพราะว่าตอนนี้มันก็เชื้อโรคมันเยอะไงโอ้ยทีนี้โอ้ยผมจะชิ้นใหญ่เกินไปไหมผมว่ามันยังยืดอยู่เลยนะ
ไม่เดี๋ยวลงไปทอด
เอาดูว่าอ๋ออย่างนี้เราคือเราไม่ต้องไปยืดมากพอเราปั้นเสร็จเราก็วางเลย อย่างเงี้ยหรอ
ใช่
มันจะใหญ่เกินไปไหมครับ
กำลังดีครับเพราะมันเป็นหีควาย
หีควายมันต้องใหญ่ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ แต่ว่าแต่ว่าเวลาเวลาผมผมผมหมุนปั้นอ่ะแล้วผมกำลังหมุนปั้นอ่ะมันไอ้นี่นะ มันรู้สึกมันจะแตกอ่ะ มันไม่เนียนเหมือนเขาอ่ะ ตัวตัวตัวเนี้ยตัวตัวแป้งผมว่ามันยังไม่เนียนเหมือนเขาอ่ะของเขาเนี่ย
แต่ เราบี้บี้ก่อนบี้บี้ให้มันเข้ากัน
ต้องบี้ขยำก่อนเหรอ
อ่าขยำก่อน
เนี่ยทำว่าไหมเราตอนที่ผมปั้นปั้นปั้นอยู่มันมีความแตกนะครับ
ศึกษามาดีครับศึกษามาดี
ว่าไงตะเวนแดก Channel ตะเวนแดก Channel ไม่ใช่ไปกับผมนะ
อืมรู้ดีชิบเลยอ่ะ
ตะเวนแดก ตะเวนแดก Channel ไปดูคลิปผมมาหรือเปล่าเนี่ย
เออ
ทำไมมันปั้นเหมือนจังอะ
ขยำขยำ อ่า
อันไหนที่คุณปั้น <laughs> คุณแยกไปด้วยนะ
พอเราขยำปุ๊บเนี่ยแป้งมันจะมันจะเข้ากันมันจะไม่แตก
อ๋อ
อ่า
แต่ไม่รู้อะถ้าคุณปั้นอันไหนคุณแยกไว้นะ
ได้
เพราะคุณใช้มือคุณอะ
ผมกินคนเดียวครับ
ผมใส่ถุงผมใส่ถุงมือ
เย็นนี้เราก็ไม่ต้องกินข้าว
แต่แต่แต่เวลาคุณเอามือเปล่าปั้นแล้วมันมันมันแตกไหม
ไม่แตกไม่แตก
เอ้ยทำไมใช้ถุงมือมันแตกอะ อืม
อืม
อันนี้ผมไม่ทันนี้แล้วกันนะ อืมเฮ้ยของผมมันทำไมเป็นทรงเงี้ย
อ๋ออันนี้ควาย
มันมันก็เบี้ยวบูดอ่ะ
ควายสาว
มันเบี้ยวบูดอ่ะมันไม่มันไม่ค่อยนี่อ่ะมันไม่ค่อยแบบไม่เนียนอ่ะ ผมเห็นที่เขาทำอ่ะมันมันเป็นชิ้นเนียนๆเลยนะ
ใช่ใช่
แต่เราไม่ควรทำชิ้นใหญ่เกินไหมผมว่า
นี่แหละผมว่ากำลังดี
เพราะผมว่าผมกลัวว่ามันจะไม่สุกข้างในอ่ะ
อืม
การหมายความว่าการปั้นนะครับผมว่าการปั้นอ่ะเราไม่ควรทำชิ้นหนาเกินไปคุณผู้ชม ผมไม่ควรทำชิ้นหนาเกินไป ผมว่าเดี๋ยวกลัวมันจะไม่สุกไง
อืม
เออผมว่าอันนี้กำลังดีนะเนี้ย
เนี่ย
ผมว่านี่มันจะใหญ่ไป
เราเราเพิ่งจะปั้นครั้งแรกเรากะแป้งไม่ถูก
อันนี้มันใหญ่ไปพอมันใหญ่ไปผมว่ากลัวว่ามันจะมันจะสุกยากไง
อ่า เรากะแป้งไม่ถูกเราต้องรู้แล้วอ่า
อันนี้เขาเรียกขนมเลยนะ
มีควาย
ขนมหีควาย
ใช่ไม่ไม่ใช่คำหยาบคายด้วย
อ๋อมันเป็นมันเป็น มันเป็นคำที่เราเรียกมาแต่แต่โบราณ
โบราณ
แต่ว่าบางคอมเมนต์ก็ถามว่าทำไมไม่มีเอ่อเรียกอะไรของตัวผู้บ้างอันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ
อืม
ผมไม่ทราบเหมือนกันเพราะโบราณอ่ะเขาเขานี่มาเขาเขาเขาใช้ชื่อนี้มาผมก็เลยมาทำตามชื่อเขาอะผมไม่ได้ผมไม่รู้อันนี้ผมไม่รู้จริงว่าเมื่อก่อนมันมีชื่ออะไรบ้างนะแต่ว่าเนี่ยผมไปเจอมาที่เอ่อตลาดไทยย้อนยุค
ใช่
บ้านละจันที่สิงห์บุรีนะผมเลยเอามาลองทำกินดูนะครับพูดง่ายว่าอยากลองอ่ะอยากรู้ว่า เอ่อสูตรที่เขาบอกมาที่เขาพูดมาในคลิปอะพอทำแล้วมันจะออกแบบนี้จริงหรือเปล่านะ ไม่ผมว่าไม่ได้ผู้ชมใส่ถุงมือปั้นไม่ได้จริง
ต้องต้องมือ
ต้องมือเปล่าครับผม
ใช่ใช่
ขออนุญาตทอด
เพราะว่าเนี่ยเมื่อผมปั้นไปเนี่ยครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยครับเนี่ยดูผู้ชมดู
ใช่ใช่
ทำไมผมอยากผมรู้แล้วทำไมถึงทำไมถึงว่าใส่ถุงมือปั้นไม่ได้ผู้ชมดูครับนี่ ว่าเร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 าเนี่ยเอาเอางี้ดีกว่าผมรู้แล้วทำไมถึงปั้นใส่ถุงมือปั้นไม่ได้แล้วผมผมคิดว่าลองใส่ถุงมือปั้นดูเนี่ยครับผู้ชม เนี่ยเห็นไหม สัมผัสมือกับกับถุงมือมันมันมันไม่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 ตรงกันนะครับ ว่ามันไม่ได้อะมันต้องใช้มือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตไปล้างมือก่อนแล้วกันนะผู้ชมเดี๋ยวผมลองขออนุญาตทอดถุงมือแล้วไปล้างมือก่อนนะเดี๋ยวผมผมมานะครับ
ไอ้เฮียมนนี่แบบชำนาญจัดนะมันไม่ได้ไปนั่งนะกูไปนั่งนะ เออ
อาจจะขอขอขอลองก่อน ขอถุงมือแล้วปั้นดูหน่อยอันนี้นะผู้ชมผมไปล้างมือเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตสัมผัสโดยมือโดยที่ว่าไม่ใส่ถุงมือนะเพราะว่าเมื่อกี้ผมใส่ถุงมือแล้วว่าเวลาปั้นนะครับมันมันแตกครับมันมันเหมือนมันตามถุงมือครับเวลาเราสีไปเงี้ยมันตามถุงมือนะงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตลอง ลองเออผู้ชมนี่ไง ต้องทอดถุงมือจริงด้วยครับ มันจะเนียนครับไปล้างมือเกลี้ยงๆก่อนนะครับแล้วก็มาทำนะเนี่ยเนี่ยผู้ชมดูดิ มันเนียนเลยผู้ชมเนี่ยไม่แตกด้วยครับ นี่ นี่ครับอย่างเงี้ยเห็นไหมผู้ชมดู มันจะเนียนขึ้นทันทีเลยครับแต่เมื่อกี้ถุงมือมันจะยากครับผู้ชมลองดูเมื่อกี้นะ ถุงมือมันจะยากผมลองทำให้ดูอีกทีนะผู้ชมนี่ ผู้ชมดูครับเห็นไหม นะครับพอเราปั้นเห็นไหมครับมันมันจะเนียนไปกับมือเลยครับนี่แต่ผมล้างมือแล้วนะผู้ชม แต่นี่ผมกินเองด้วย แต่ถ้าผมทำขายก็อุดหนุนผมด้วยนะ นี่ เห็นไหมผู้ชม อ่า โอเคเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทอดกันนะผู้ชมนะอ่ะพอก้อนพอก้อนเพราะเราอีกอ่ะ
นี่
เฮ้ยเดี๋ยวมันยดลงมา
การนี่นะครับ การปั้นหีควายนะครับ
อันใหญ่นะ
วายใหญ่เลยก้น
นี่ดูครับดู
มันใหญ่เกินไป
เดี๋ยวเรามาปั้นกัน เฮ้ย มาทอด
โอ้ยมันจะสุกไหมอย่างนั้นน่ะแล้ว
เฮ้ยได้อุ้ย
ได้แล้วได้แล้วผู้ชมได้แล้ว
สุดยอด โอ
ได้แล้วได้แล้ว
้
เอามาเคลียร์ดิพี่ผู้ชมอย่าลืมไปเคลียร์ดิ เคลียร์เราลองอันก่อนลองอันก่อนนะผู้ชมผมลองอันก่อน นะ
ติดกระทะ
เห็นไหมเรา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 ต้องคนตลอดเวลา
โอ้ไม่ไม่น่าเชื่อ
อ่าไม่ติดอะไรแล้วเนี่ย
ความสามารถสูงเลยเรื่องฮี่ ทอด โอ้โห
ผู้ชมกลับดีกลับดีครับกลับดีครับกลับ อ่าค่อยๆกลับ
เดี๋ยวกันดีถ่ายคลิปก่อนแล้วค่อยกลับ
โคตรสวยเลยอ่ะ
ยังไม่ใช่โอ้ยไม่ไม่ ไม่เกินไปเมื่อกี้ติดกระทะไง ผมว่าเบาไฟลงหน่อยไหม
อืมจะสุกถึงข้างในไหม
เกลือที่มึงใส่เยอะมากเลยอ่ะ
นี่ ดูครับ เดี๋ยวผมจะมาทอดให้ดูนะครับ
ใช่ไหมว่าเกลือเยอะนะว่าที่มึงใส่อ่ะ
ทอดเลยไหมทอดเลยไหมกระทะ
หี
เอาเลย
ร้อน
ควายของผม อ่า ดูนะครับ นี่ มา โอ้
อ้าวคาด
เฮ้ยจับดีๆจับดีๆดิ จับดีๆผู้ชม เราทอดได้กี่ได้กี่อันอะ
เอาใส่ลงไปเลย โอ้ไฟร้อน
ว่ามันคาดอะมันแข็งมันมันมันนี่ไหมเขาว่าผมว่าแล้วความทิ้งไว้ไม่ได้หรอก ผมว่าต้องปั้นไป
ใช่แป้ง
ปั้นไปแล้วก็ทอดไปอ่ะผมว่า อันนี้มันจะสุกไหมอันใหญ่อย่างนั้นอะ
โอ้ สบาย
แล้วทำไมหี่ควายของคนอันใหญ่ใช่ล่ะ
อ๋อ อันนี้อ้วนครับ
แก้แล้วครับแก้
แก่แล้ว
อืม
เขานะครับพี่เลนครับเดี๋ยวพี่เลนลองทำมันใหญ่ดูนะ โอ้แต่ร้อนนะ
อันใหญ่ขึ้นได้ยังอันใหญ่
อืม ได้ขึ้นเลยขึ้นเลย
นี่ผมขออนุญาตนี่ครับแบบนี้นะผมขออนุญาตกัดเลยนะ
โอ้ signature เลยเนี่ย
อืม
นี
อายุน่าจะเจ็ด
่
เฮ้ยอร่อยเฮ้ย
แปดปีแล้วนะครับ
นี่อร่อยนะ
อ้าว
เฮ้ยผู้ชมอร่อยนะ
อ้าวแต่อันนี้ทำไมมันแตก
เฮ้ย เฮ้ยไข่นกกระทาเลยนะ เฮ้ยอร่อยอร่อย แต่ว่าส่วนผสมที่เพิ่มใส่ไปมันจะเค็มไปนิดนึง
แต่ผมว่าแป้งมันจะยังไม่ค่อยได้เท่าไหร่
แป้งมันต้องนวดมากกว่านี้ไหม
ไม่ไม่รู้อะแต่ว่า
น่าจะเหนียวกว่านี้นิดนึง
มันเลยจะเออมันมันเลยแตก
แป้งมันนี่ไป มันร่วนไป
ใช่
นี่ถ้าเรากระแทกกระแทกนี่คือไข่นกกระทาเลยว่างั้น
ใช่กลมๆเลยอะ
ใช่ไหม
เราลองปั้นกลมๆทอดไข่นกกระทาดีไหม
แต่ถือว่าผ่านเนี่ย
แป้งกลมๆไงแป้งกลมแบบ